สวัสดีครับนี่ผมTATKUNGจะมา reaction เช่นเคยเนาะซึ่งจะมา reaction ตำนานยุทธ์ภูตถังซานใน EP ที่256 หรือตอนที่256 นั่นเองนะครับผมซึ่งความเดิมจากตอนที่แล้วก็จะเป็นการที่ถังซานนั้นสามารถเอาชนะไอ้วานล้านปีได้เนาะถึงผมว่ามันหน้าตามันคล้ายๆมังกรแล้วไอ้ตรงที่มันเป็นพลังมันอะเรียกว่ามังกรแล้วกันไอ้มังกรล้านปีได้ละอะไรอย่างนี้ แล้วก็นั่นแหละ เหมือนถังซานจะพยายามดูดซับ วงแหวนนะแล้วก็มีประเด็นที่ว่าถังซานแบบว่าเหมือนเรียกไงออร่าสีแดงอะไรอย่างนี้ก็ไม่รู้ซึ่งคืออะไรเราก็ไม่รู้ด้วย นั่นแหละซึ่งคลิปนี้เองต้องติดตามรับชมกันก็จะเริ่มคลิปนะครับอย่าลืมกด subscribe นะครับเพื่อเป็นกำลังใจให้ไปเนาะ โอเคครับเราไปเริ่มคลิปกันนะครับผม
ตอนที่
โอเคโอ้ย
256
อ๋อล้านปีมันเป็นสีอย่างนี้เหรอ คล้ายๆวงแหวนเทพของเชนเซียงปะ น่าสนใจน่าสนใจ
แขนซ้ายขยับเขยื้อนไม่ได้ มีลมปราณเย็นเฉียบที่เต็มไปด้วยไอสังหารแผ่ขยายอย่างต่อเนื่อง
มันคงแค้นอ่ะ
แดนเทพสังหารกำลังเปลี่ยนไป
อ๋อเหรอ อุ้ย what เฮ้ย เหมือนเขตแดนเทพสังหารคอยปกป้องถังซานมาเมื่อกี้
พลังแปรปรวนมหาศาลแทบจะทำให้กระดูกวิญญาณของข้าระเบิด
โอ้โหแต่ระเบิดนั้นระเบิดนี่มึงตายอ่ะ
แสงทองจากตราเทพสมุทรแผดเผา กับแสงแดงสังหารอันเย็นเฉียบจากเขตแดนเทพสังหารทั้งสองพลังนี้ กำลังใช้กระดูกวิญญาณของข้าเป็นสมรภูมิต่อสู้แย่งชิง นั่นคือกระดูกวิญญาณที่เกิดจากวานปีศาจแถมยังเป็น
เหรอ
กระดูกวิญญาณสู่ลำตัวพอดี
โอ้ลำตัว ครบเซต
ได้โอกาสแล้ว
โอ้ กูเทพใช่ปะ ไหลไม่รู้แม่งมันดูดกันแบบ
ที่นี่เป็นมหาสมุทร พลังของเทพสมุทรกำลังได้เปรียบมากขึ้น
อ๋อ เหมือนมันปีแย่งกันในตรงนี้แบบเทพสมุทรได้เปรียบก็เลยเทพสมุทรน่าจะชนะอย่างนี้ปะ มันตีกันทำไมวะ ถูกใจอะไรกันหรือเปล่า โอ้โห สีวงแหวนมันเหมือนร้อยปีเหมือนกันเนาะ แต่ร้อยปีมันเป็นสีเหลืองใช่ป่ะแต่นี่เป็นสีทองอ่ะผมว่า
เสี่ยวอูไม่ต้องห่วง พี่ซานไม่เป็นอะไรแน่ อืม
อืม โอ้โห แม่งแอคได้แล้วตอนเนี้ย แอคได้ตลอดเลยปกติก็
วงแหวนวิญญาณล้านปี แม้จะคล้ายวงแหวนวิญญาณระดับเทพของเชียเรนเซียแต่ลมปราณเทพไม่ได้เต็มเปี่ยม
คล้ายกันใช่ปะ อ๋อ
ทว่า แฝงด้วยไอสังหารมหาศาลเลยทีเดียว
ลุก โอ้โห มันต่างกันตรงที่ออร่ามันเยอะกว่าใช่ปะผมว่า
วงแหวนวิญญาณนี่มันจะแปลกๆอยู่นะหรือจะเป็นวงแหวนวิญญาณระดับล้านปี
พี่ทำสำเร็จ
โอ้ภารกิจเคลียร์
ถังซาน ผ่านการทดสอบที่8ของเทพสมุทรความสัมพันธ์กับเทพสมุทรเพิ่มขึ้น30เต็ม 100รวมความสัมพันธ์99เต็ม100
98 ได้ยัง 99 โอ้แล้วเสี่ยวอูจะได้รางวัลอะไรบ้างอยากเห็นตรงเนี้ย
เสียวอู่ เคียงข้างผ่านการทดสอบของรางวัลทบขึ้นอีก
80
พลังค่าเพิ่มขึ้น2ระดับตอนนี้ถึงระดับ99แล้ว
โอเค
เยี่ยมไปเลย เมื่อกี้เราเห็นกระดูกวิญญาณราชาวานปีศาจพุ่งออกจากร่างลงน้ำ
โห
ไม่รู้ว่าเกิดอะไรขึ้นเป็นห่วงเจ้าแทบแย่
กระดูกวิญญาณนั้นโผล่มาแปลกๆข้ามึนงงไม่รู้ว่าพลังอะไรช่วยข้าไว้ เขตแดนเทพสังหารเปลี่ยนแปลง
เทพสังหาร
จะเกี่ยวข้องกันหรือเปล่า
ตอนสำเร็จการทดสอบที่
โอ้เกี่ยว
7 ระดับความใกล้ชิดกับเทพสมุทรของเสี่ยวซาน 85 แล้วนี่ ตอนนี้ไม่น่าจะมีแค่ 99 หรอกมั้ง
น่าจะ เกี่ยวกับที่จิตของเทพสมุทรแตกสลาย
งั้นการทดสอบที่9คงไม่เปลี่ยนหรอกใช่ไหม
คงต้องถามผู้อาวุโสปัวไส้ซีเมื่อถึงเกาะ
ด่านสุดท้ายแล้วเนาะ
ท่านทวดก็น่าจะอยู่ด้วยท่านต้องช่วยข้าแน่อ๋อ ผลการซึมซับพลังเป็นไงบ้าง
พลังของข้าถึงระดับ 88 แล้ว
โอเค
จูชิงระดับ 86 เจ้าอ้วนระดับ 86 หลงหลงระดับ 87 เสี่ยวอ้าวระดับ
โอเค
85
พี่ พลังราชาวานปีศาจมหาศาลจริงๆพลังของข้าถึงระดับ 80 แล้วพลังที่ข้าดูดซับมาก็ยังไม่หมดพอข้าได้วงแหวนวงที่ 8 ก็จะแกร่งขึ้นอีกหากต่อไปเกิดอะไรขึ้นข้าก็ช่วยท่านได้แล้ว
จะขึ้นเป็น 8182แล้วผมว่านะถ้า
ท่านถังซานข้ากับเผ่าพันธุ์ได้รับพลังที่ท่านแบ่งให้
เอา สัตว์วิญญาณอะ
มนุษย์กล่าวไว้ว่าดีมาดีตอบนี่คือสมบัติที่อยู่ในหัวของราชาวานเชื่อว่าท่านจะไม่ผิดหวัง
โอ้โห โอ้
ลูกสีทองก็คือ้สมองของราชาวานปีศาจสัตว์วิญญาณอายุกว่าแสนปีสมองจะวิวัฒนาการเป็นตัวยาพิเศษมีพลังงานมหาศาลส่วนมุกวานเม็ดนี้ข้าก็ไม่รู้สรรพคุณเหมือนกันแต่ถ้าเป็นผลจากการบำเพ็ญของราชาวานนานหลายปีต้องล้ำค่าแน่ไม่แน่ว่าอาจช่วยในการสืบทอดเทพสมุทรได้
โอ สมองมันเล็กยังวะ เอา ต้องดีอ่ะ อืม
เข้าใจมากเสี่ยวไป ถึงเวลาไปรับการทดสอบสุดท้ายที่เกาะแล้ว
แต่สมองมันเล็กมากอะนะ ตัวโคตรใหญ่อะ โอเคมา มายืนแอครอกันเลย ไม่ทำหน้าดูกังวลอ่ะ อ๋อผมพอที่ผมเดานะ อาจจะต้องแบบ ท่านปัวไซเซียงปะ
ผู้อาวุโสมังกรสมุทรบนเกาะเกิดอะไรขึ้น เหตุใดสีหน้าท่านจึงดูไม่ค่อยดี
ไม่มีอะไร เพราะภารกิจคุ้มกันของเรากำลังจะยุติลงด้วยการสืบทอดของท่าน ก็เลยรู้สึกใจหายนะ
เหงาอ่ะอ๋อ
ผู้อาวุโสทั้งเจ็ด อนาคตจะเป็นเช่นไรหากพวกท่านล้วนเป็นเสาหลักของเกาะ ที่นี่ขาดพวกท่านไม่ได้
จริง
ขอบคุณมากที่ปลอบใจ
จริงนะ
คารวะทุกท่าน โปรดตามข้ามา
ครับ อยู่แม่งเพลงก็แบบเศร้าๆเฉยเลย แล้วหน้าพี่แกแต่ละคนแม่งก็เศร้าแบบ แม่งเอ้ยอะไรเงี้ย
ท่านปัวซ่ายซีรออยู่ที่ตำหนักเทพสมุทรเชิญท่านถังซานเข้าไป
หน้าหล่อนก็ดูน่าเศร้า อ่ะผมว่าใช่อะผมว่ามันต้องใช่อะมันต้องแบบ จัดการท่านปัวไซซีป่ะคล้ายๆเหมือนของเชนนเซียงอ่ะ ที่จะต้องสังหารปู่ตัวเองเพราะปู่ตัวเองเป็นผู้ทำพิธีอะไรเงี้ย
ผู้อาวุโส
มาแล้วเหรอ
ครับ อุ้ย อุ้ย ไม่ดูแบบ
ผู้อาวุโสท่าน
ถังซาน
แก่ไปเยอะมากอะเนาะ
โชคดีที่มีเจ้า ข้าถึงได้พบกับถังเฉินอีกครั้ง
โอ้
ได้ใช้
แล้ว
ชีวิตสุดท้ายด้วยกัน
อ๋อ แล้วปู่เขาแบบ โอ้โห ที่อยากรู้รายละเอียดเหรอใช้ชีวิตสุดท้ายด้วยกันเป็นยังไง อ๋อ อันนี้คือหลังจากที่ ปู่แกแบบ เคลียร์อะไรกับถังซานเสร็จแล้วมาตรงนี้เลยเหรอ
ข้าหลงทางอยู่นานในเมืองแห่งการสังหารถ้าถังซานไม่ใช้พลังของเทพสมุทรช่วยข้าฟื้นคืนสติข้าเกรงว่าชีวิตนี้เราคงไม่มีวันได้เจอกัน
นานนานมากๆโอ้หวานเลย
ขอเพียงแค่ท่านกลับมา ต้องรออีกกี่ร้อยปีข้าก็ยอม
โอ
เรายังมีเว้ลาให้อยู่ด้วยกันอีกมาก
ปวดซ่ายสิ ข้าขอโทษ เวลาที่ข้ามีให้เจ้า เหลือแค่3 วันเท่านั้น
โอ้
ไม่ เป็นไปไม่ได้ ท่านผ่านการทดสอบของเทพซิวหลัวร่างกายครึ่งหนึ่งเป็นเทพแล้วนี่
ทำไมอ่ะ
พิษร้ายของราชาค้างคาวเก้าเศียรกัดกร่อนร่างกายข้ามานานหลังจากข้าฟื้นคืนสติพลังมหาศาลของเทพซิวหลัวเข้าสู่ร่างกาย
โอ้ โอ
ทำให้ร่างของข้าพังยับไม่เหลือชิ้นดี
้
อาจเพราะสวรรค์ชอบล้อเล่นกับชีวิต
โอ้ย
ไม่
โอ้แม่ง
อย่าทิ้งข้าไป
แม่ง
โอซ่าสิ
เป็นร้อยปีไม่ได้เจอกันพออยู่ด้วยกันแป๊บเดียวเองอ่ะ
ข้าช่างเป็นคนเห็นแก่ตัว ทำให้เจ้ารอเสียเปล่าตั้งนาน
โอ้โหขึ้นคานมา
แม้จะจากไปก็ยังเอ่ยปากอวยพรเจ้าไม่ออกสักคำ
กี่ร้อยปีวะเนี่ย
หวังว่าเจ้าจะลืมข้า แต่ก็ไม่อยากให้เจ้าลืม
โอ้โหใครจะไปลืมลง
การได้รู้จักกับเจ้า คือโชคดีที่สุดในชีวิตข้าทั้งเฉินผู้นี้
โอ้ โหแล้วอ๋อแล้วก็ค่อยๆ แก่ลงเพราะ อะไรวะ เสียใจเหรอ
ข้าเอง ข้าทำให้ท่านทวดตาย
ไม่ไม่ไม่อย่าโทษตัวเองเลยมัน
ถังเฉินขอบคุณเจ้ามาก
เออ
ที่ทำให้เขากลับมาเป็นตัวเองอีกครั้งเขาภูมิใจในสำนักเฮ่าเทียนและในตัวเจ้า
จริงไม่งั้น เราคงไม่ได้เห็นเขาอะ
หากเวลามีมากพอข้าจะต้องเป็นประจักษ์พยานในวันที่เจ้ากลายเป็นเทพแน่ เขาฝากให้ข้ามอบมันให้เจ้า ครอบครองเขตแดนเทพสังหารคือเงื่อนไขแรกในการทดสอบของเทพซิวหลัว
ครับ อ่ะฮะ
ดาบมารซิวหลัวที่ถังเฉินทิ้งไว้ให้เจ้าเล่มนี้ มีพลังซิวหลัวที่เขาสั่งสมมานานหลายปี
อ่ะฮะ
มีดาบอยู่ถ้าเจ้าอยากเปลี่ยนไปสืบทอดเทพซิวหลัวก็ย่อมทำได้แน่นอน
อ๋อเหรอ มันเปลี่ยนคลาสกระทันหันได้เหรอแบบเหมือนเราจะเรียนจบแล้วเราเปลี่ยนแผนกอย่างเงี้ย หรือจะเอาใบปริญญาสองใบได้ปะ <laughs> ไม่น่าได้เนอะ โอ้ ถังซันได้มันจะเป็นยังไงเฮ้ยเหี้ย มันดินแดนสุดเถื่อน อ๋อ
ที่แท้พลังของเทพซิวหลัวทำให้เขตแดนเทพสังหารเปลี่ยนเป็นเขตแดนซิวหลัวลมปราณสังหารของเทพซิวหลัวเผด็จไปแล้วคิดแทรกซึมเข้ากระดูกวิญญาณทำให้พลังเทพสมุทรเกิดผลักดันเจตนาดีของท่านทวดถังซานซาบซึ้งมากแต่ตอนนี้สถานการณ์คับขันข้านำความหวังของทุกคนฝากไว้กับการสืบทอดเทพซิวหลัวไม่ได้เอาไว้หลังข้าสืบทอดเทพสมุทรแล้ว
อ๋อ
ค่อยตัดสินใจอีกที
อย่างนั้นก็ได้ด้วยเหรอ โอเคเก็บไว้ก่อนนะงั้นก็
ผู้อาวุโสก่อนเริ่มทำการสืบทอดข้ามีเรื่องหนึ่งอยากถามท่าน
ฮะ
ดวงจิตไปแล้วใช่ปะ
จิตของเทพสมุทรล่ะ
เทพทูตสวรรค์ปรากฏกายไล่สังหารข้าเสี้ยวดวงจิตของท่านเทพสมุทรสละตัวเองช่วยข้าจิตแห่งเทพสมุทรจึงต้องแตกสลาย ผู้อาวุโสซ่อมแซมให้ได้ไหม
แต่ไม่น่าได้นะดูจากมือที่สั่น
จิตแห่งเทพสมุทรพวกข้าไม่อาจซ่อมแซมได้แต่การสืบทอดเทพสมุทรต้องใช้พลังของจิตเทพสมุทรนำทางหากไม่มีจิตเทพเกรงว่าขั้นตอนการสืบทอดจะอันตรายอย่างยิ่งหากการสืบทอดล้มเหลวจุดจบของเจ้ามีเพียงความตาย
อ้าว แล้วกูจะทำยังไงต่อเนี่ย อันตรายอีกแล้ว
ข้าเข้าใจความกังวลของท่าน
กูย้าย ไปเอาดาบแทนได้ไหม
แต่การสืบทอดเทพสมุทรคือสิ่งที่ข้าจำเป็นต้องทำไม่งั้นโลกใบนี้
ค่อยเข้าใจ
จะไม่มีผู้ใดต่อกรกับเทพทูตสวรรค์
ความมุ่งมั่นนี้ของเจ้า ไม่ต่างกับทวดของเจ้าแม้แต่น้อยนิด
อืม ทั้งตระกูลอย่างนี้หมดผมว่า
ตอนที่สืบทอดพลังเทพพลังมหาศาลจะหลั่งไหลให้เหล่าสหายของเจ้ามาช่วยดูดซับ รับรองให้พิธีการเป็นไปอย่างราบรื่น
โอเค มางานยากๆถังซานชอบ โอ้โหมันจับมือกันมุมกล้องนี้ได้ไหม
ถังซาน เจ้าพร้อมแล้วหรือยัง
ครับ
ท่านเทพสมุทร ในที่สุดภารกิจที่ท่านหมายก็สำเร็จแล้ว
มันก็น่าเศร้าตรงเจ๊แกผมพอผมมาเห็นหน้าแกผมเศร้าหลายๆอย่าง
เทพสมุทรคือเทพที่ควบคุมจิตวิญญาณในมหาสมุทรในฐานะผู้สืบทอด เจ้าจะปกป้องราษฎรเหล่านี้อย่างเต็มกำลังได้หรือไม่
ข้าทำได้
อืมย่าก็ปกป้องมาละ
เทพสมุทรคือตัวแทนแห่งความเมตตา เจ้าสามารถรักษาจิตใจอันดีงาม และรับประกันจะใช้พลังของเทพสมุทรเพื่อผดุงธรรมตลอดไปหรือไม่
โอ้โห หน้าที่ของเราคือเซเยสใช่ไหมถ้าเขาถามอ่ะ
ข้าจะนำความยุติธรรม มาสู่แดนมนุษย์
เทพสมุทรมีพลังปกครองมหาสมุทร เจ้าจะปกคลุมมหาสมุทรด้วยแสงแห่งเทพ คุ้มครองราษฎรไม่ให้ถูกศัตรูภายนอกรุกรานได้ไหม
ได้ ข้าทำได้แน่นอน
ถ้าตอบไม่ได้แบบปลาจะปลาก็ได้แบบเอวกลับลงไปในน้ำคืนนะผมว่า
เกียรติยศของเทพสมุทร จะมีเจ้าสืบทอดต่อไป
ครับ
เทพสมุทร9ทดสอบ การทดสอบที่
สำเร็จปะ
9การสืบทอดเทพสมุทร เริ่มได้
โอเคกำลังจะเริ่มด้วยซ้ำอ่ะ กดดันนะผมพูดเลยโคตรกดดันอ่ะ โอเคครับซึ่งคลิปนี้ก็มีประมาณเนาะ ซึ่งตอนนี้ก็แบบ ถังซานดูดซับวงแหวนล้านปีสำเร็จแล้วก็เราได้เห็นวงแหวนแล้วแบบ มันคล้ายๆวงแหวนเทพเนาะ ตามที่ถังซานบอกแล้วก็แบบมันมีแบบ เหตุการณ์หลายๆอย่างที่แบบว่าหลังจากอันนี้เสร็จแล้วก็ได้กระดูกวิญญาณมาต่อแล้วก็มีการตีกันระหว่างเขตแดนเทพสังหารกับพลังเทพสมุทรอะไรอย่างนี้ด้วยเนาะ นั่นแหละ แล้วก็มีประเด็นที่แบบแม่ง ท่านปัวเซียนเนี่ยแบบโอ้โหเฮียผมว่าโคตรโคตร มันเศร้าอ่ะมันอันเนี้ยฝั่งหญิงมันเศร้าหนักกว่าฝั่งชายผมกล้าพูดเลยนะเนี่ยพูดกล้าพูดได้เลย คือแบบ ฝั่งหญิงแบบปฏิเสธรัก ของทางทูตสวรรค์ไปแล้วแบบบอกไปว่า ทางทูตของทางซานว่าแบบเหมือนเขามีสิทธิ์ที่แบบ จะได้อยู่ด้วยกันนะอารมณ์อะไรประมาณเนี้ยเนาะ แต่แบบปู่แกก็แบบไม่เข้าใจคำที่เขาจะสื่อใช่ป่ะเขาบอกแล้วแบบเหมือนไปทำมันอะไรไม่รู้สืบทอดเทพอะไรไม่รู้เป็นร้อยปีอ่ะ นั่นแหละแล้วแบบแม่งพอได้กลับมาอยู่ด้วยกันอ่ะมันอยู่ด้วยกันแค่3 วันเนี่ยเขาบอก เผลอไม่ถึงด้วยซ้ำมั้ง3 วันอ่ะ อยู่ด้วยกันแป๊บหนึ่งอ่ะแล้วพูดเนี้ยช่วงเวลาหนึ่งอาจจะ2-3 วันก็แล้วแต่แต่มันก็แค่ช่วงเวลาหนึ่งอ่ะจากระยะเวลาที่ห่างกันมาเป็นหลายสิบปีหลายหลายร้อยปีอะไรเงี้ย มันอยู่ด้วยกันแค่แบบแป๊บแป๊บเดียวเองจริงๆนะ เนี่ยฝั่งที่ไปแล้วมันก็ไปแล้วไงมันก็แบบ อันนี้แล้วอ่ะ มันไม่ได้อยู่ต่อให้เห็นความเศร้าอะไรแล้วไงมันก็แค่แบบก่อนจะไปก็แบบขอโทษอะไรเงี้ยแบบดวงจิตมาขอโทษอะไรเงี้ยแล้วก็ไปไงไปแล้วไปเลยอะไรเงี้ย แต่คนที่อยู่ต่อมันก็น่าจะทรมานใจอยู่เนาะ ถึงขั้นแบบว่ามันเหี่ยวแบบแก่ลงอะไรเงี้ยซึ่งผมไม่แน่ใจว่าแบบเพราะหล่อนเสียใจมากหรือพลังหล่อนใกล้ถดถอยลงเพราะถังซานมัน เป็นใกล้จะสืบทอดเทพอะไรอย่างนี้หรือเปล่าเนี่ยผมไม่รู้นะว่ามันเกี่ยวข้องกันไหมแต่หลักๆน่าจะมาจากเสียใจมั้งคิดว่านะ นั่นแหละ ซึ่งคลิปนี้ก็คงมีประมาณเนาะถ้าเกิดใครชอบคลิปนี้นะครับอย่าลืมกด subscribe นะครับเพื่อเป็นกำลังใจให้ด้วยนะสำหรับในขอสวัสดีครับบ๊ายบาย
战斗，才叫英雄，抬头，乱一战不休。